ไทยนะครับลูกที่อุทัยกลายเป็นลูก
ครับพ่อแม่พี่น้อง ช่องอาทิตย์เกษตรทฤษฎีใหม่และ FC สุขุสุคน
จักเป็นลูกอีหยังนะครับเพราะฉะนั้น
มื้อนี้สิพามาชม
ก็ ขอกับประธานอภัยนะครับขอโทษขออภัยหลายๆนะครับ
ประกวด ควายงามครับพี่น้อง วิถีคนเลี้ยงควายงาม
ย่างลูก สร้างอุทัยนะครับเอ้ยนี่นำย่างลูกสร้างอุดรนะครับลูกน้องผมก็มาแจ้งว่าเป็นลูกแก้วฟ้า
นาคำไฮครับพี่น้องมื้อนี้วันที่ 22 เดือนเมษายน 2565สิไปประกวด2มื้อครับพี่น้อง
นะครับ ลูกแก้วฟ้ากลายเป็นลูกบักเงินนะครับเพราะฉะนั้นก็คณะกรรมการเพิ่นก็สิรู้จักอยู่นะครับเพราะว่า
อยู่ ณ เทศบาล ตำบลนาคำไฮครับพี่น้อง อำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภูครับ
ถาเบิ่งพอกับบ่รู้จักนะครับอีแอนผู้แพงพาวดีกล้วยบ้านๆนะครับ
พ่อพันธุ์งามๆใหญ่ๆให้พี่น้องเฮา รับชมครับ
เบิดเลยนะครับ ดีใจนะครับในฐานะผมเป็นประธานเครือข่ายควายงามภาคอีสานนะครับก็รู้สึกยินดี
มาเบิ่งช้างอุดรครับพี่น้อง ช้างอุดรโตบักใหญ่ครับ
นะครับเห็นท่านนายกเพิ่นบอกแล้วก็เห็น
สูงหลายปานใดครับนี่ครับ
รองนายก
176ครับ
องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านขามนะครับ
176 ช้างอุดรบ่ครับ อายุเพิ่นได้จักปีแล้วครับ
ประธานไหมนะครับหรือว่า
6ปีเนาะ
นายพงศักดิ์แก้ววังชัยนั่นนะครับกับเพื่อนเป็นมือ
ครับ ลำโตใหญ่ครับพี่น้อง
ผมเอง นะครับเพื่อนบอกเพื่อนประกาศว่า
ช้างอุดรครับ
จะมีประกวดอย่างนี้นะครับทุกๆปีนะครับจะถือว่าเป็น
เห็นตัวจริงครับพี่น้องมาถ่ายพี่น้องเบิ่ง ตัวจริงแข้งขาใหญ่ดี
เรื่องที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นจังหวัดหนองบัวลำภูเฮานะครับสิมีกิจกรรม นะครับแบบนี้เป็นทุกปีครับ
ช้างอุดรครับ ชื่อเสียงดังครับพี่น้อง
ในฐานะประธานเครือข่ายนะครับขอเสียงตบมือนะครับให้ท่านนายกเพิ่นนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับ
งามครับ ตัวไทย ไม่ดี
เดินใกล้ได้เยอะมันบ่
ครับผม
ให้
จะ ถือว่าไม่ดีนะครับ กับผมมีอีหยังหลายนะครับกับบ้าบอกพบปะพี่น้องเฮานะครับวงการควายงามเฮานี่ตอบโจทย์ก็สรุปแล้วยังไงนะครับก็คือว่างัวเนี่ย
ชมตัวต่อไปครับพี่น้อง มาเบิ่งพอพันธุ์ครับพี่น้อง
นะครับ คือ
อันนี้
มันซื้อขายน้ำเผาจากต่างประเทศได้
เจ้าเขาดินบ่ครับเจ้าเขาดินนี่
นะครับ เพราะฉะนั้นบ้านพี่น้องบ้านเฮานี่
สูงหลายปานใดครับ
การศึกษานะครับ
167ครับ
167 เนาะ
ว่าตลาดอะไรที่มัน
เพิ่นได้จักปีแล้วครับเจ้าเขาดิน
105 ปี5
ราคา
กล้วย
เดือนครับ
มันดีนะครับราคาบ่มีตกมี
5 ปีเนาะ
5 เดือนครับ
หล่นนะครับคืออย่างประธานหมายเพิ่นไปบอกนะครับเพิ่นบอก
อ๋อ มีน้ำเชื่อแล้วเนาะครับเนาะ
มีครับมีครับอยู่เกษตรครับ
ไปว่า ราคาควายนะครับราคาควายงาม
อ๋อมีน้ำเชื่อโค้มโตพร้อมเนาะ
ครับ
ไม่มีตกนะครับไม่มีหล่นนะครับ
น้ำเชื้อ
เพราะฉะนั้น
ชุดละ 5,000 ครับ
นะครับผมอยาก ให้พี่น้องบ้านเฮานะครับ
กล้วยเฮามาแต่
น้องบัวครับ
มาเลี้ยงหลายๆ
หนองบัวนี่เนาะครับ
นะครับมาเลี้ยงหลายๆ
โอ้ใหญ่ครับนี่ครับพี่น้อง
นะผมเลี้ยงมาเกือบ4 ปีนี่ก็ถือว่าตอบโจทย์นะครับ
มาถ่ายพี่น้องเฮาเบิ่ง
ถามว่า
กล้วยพอพันธุ์
ราคาควายนะครับผมเคยเว้านะครับออกคลิปไลฟ์คลิป
เจ้าเขาดินพี่น้องเบิ่ง ลำโตหนาใหญ่ดี
นะครับในช่อง YouTube
ครับหนา
ของหลายสำนักนะครับผมก็เคยให้ทัศนคติ นะครับว่า ควายงามนะครับ
ครับ
ราคาไม่มีหล่นนะครับ
เบิ่ง
ที่สุดของเขานะครับ
ใหญ่ครับพี่น้อง
ผมก็ได้มีโอกาสนะครับต้อนรับนะครับ
ถ่ายพี่น้องเฮาเบิ่งครับเขาดิน
ทางเจ้าคณะ
เจ้าเขาดินครับ
ทางเจ้าหน้าที่ของจีนนะครับเพิ่นมาเยี่ยม
เบิ่งท้ายเบิ่งท้ายพี่น้องเฮา
ยามผมอยู่ฟาร์ม2 ครั้งนะครับ2 เทือ นะครับเพิ่นเป็นตัวแทนของ รัฐมนตรีนะครับ
ขาใหญ่ครับพี่น้องเอ้า
รัฐมนตรีว่าเกษตรของประเทศจีนนะครับ
ครับนี่เจ้าเขาดินครับ
ว่ามีความประสงค์นะครับต้องการแม่พันธุ์
มาไปชมตัวต่อไปครับ
นะครับและพ่อพันธุ์ที่ดีที่สุดของจีน
ครับมาชมพอเผือกครับพี่น้อง
นะครับมูลค่ามันจะหลายเป็น10 ล้าน20 ล้าน
พอพันธุ์ควายเผือกครับ
นี่แหละครับ กระแส
แข้งขาใหญ่ดี
มันเป็นลักษณะแบบนี้
สูงหลายปานใดครับพ่อพันธุ์
ซึ่งข้อมูลนะครับเบื้องบนเนี่ยนะครับ
เพิ่นเป็นพ่อใดครับ
เลี้ยงควายนะครับ
ลูกแก้วฟ้าเนาะ มาแต่ไสครับลูกแก้วฟ้า
นะครับ เพิ่นจะรู้กี่กลุ่มนะครับ
หนองบัวเฮาคือกะเนาะ
เพิ่นจะรู้กันบ่
หนองบัวครับเบิ่ง
ส่วน
ขาใหญ่ดี
ผมจะรู้นะครับ
หูนะครับเนาะครับลูกแก้วฟ้า
ภายในนะครับก็คือ
ผสมมีหลอดแล้วบ่ครับ
ที่ผมมา
มีแล้วเนาะ ผสม
เป็นรอง
พ่วมโตพร้อม
เพื่อไทยนะครับแล้วก็เพื่อจะบอกเพราะว่าเพิ่นสถิติเชื่อนะครับ
เขาใหญ่ครับ
ทาง
เพิ่นสูงหลายปานใดครับ
ประเทศจีนนะครับเพราะมันเคย
160อายุได้จักปีแล้วครับ
ท่านนายก
3 ปี 3 เดือนเนาะ
ก่อนนะครับ
ครับ
ว่า
ลูกแก้วฟ้าครับตัวนี้ใหญ่
ควายงามบ้านเฮาเนี่ยนะครับ
ระดับ
รับประกันเลยว่า
แชมป์ชนะเลิศระดับหนึ่งเนาะ
นะครับ
งานชาตินะครับพี่น้อง
ทุกสิ่งอย่างนะครับ
อ๋อได้อยู่ไทยเนาะ
นะครับมูลค่าไม่ต่ำกว่า10 ล้านบาทต่อหนึ่งตัวนะครับ
ง่ายดี
ความต้องการประเทศจีนนะครับอีกเยอะนะครับเพราะประชากรจีนเนี่ยนะครับ 1,600 กว่าล้านนะครับพันกว่าล้านคนเนี่ยนะครับ ที่ว่าต้องการจะ
เอาเดี๋ยวไปชมตัวต่อไปครับพี่น้อง ครับมาชมเจ้าเพชรภูแพงบ่ครับ เจ้าเพชรภูแพงเนาะ เพิ่นสูงหลายปานใดครับพ่อพันธุ์160กว่าเนาะ
ประมาณ65
165นะครับเบิ่ง หัวใหญ่หนาครับหนาสวยครับพี่น้องหนาใหญ่ลำตัวใหญ่ ข้อใหญ่ครับ เพิ่นได้จักปีแล้วครับ ฮะ3 ปีกว่าเนาะครับ มีน้ำเชื้อแล้วเนาะ มีน้ำเชื้อแล้วครับพี่น้อง กล้วยเฮาอยู่ไสครับนี่
โยน
แสดงว่า10ตัวอยู่นี่นะครับ
น้อง
มันหัวหน้าครับ
อ๋ออยู่หนองบัวเนาะครับ ใหญ่ ใหญ่ครับพี่น้อง
พี่น้องเบิ่งไปนั่งนะครับพี่น้องพิจารณาไปนั่งว่าพี่น้อง
ใหญ่ลำตัวใหญ่ครับพี่น้อง
นะครับให้เบิ่งไปนั่งครับ
ครับ โอ้
การเบิ่งไว้
ใหญ่คักใหญ่แน่ครับพี่น้องลำตัวยาวดีครับ ครับเบิ่ง ท้าย ครับใหญ่ หนาดีครับเบิ่ง
ใจพี่น้องเรา
ท้ายใหญ่ดีครับ
ครับพี่น้องครับ ไม่เกินอีกเดือน2 เดือนนะครับจะมีงาน
เอามาหลายตัวอยู่บ่ครับ
ที่จังหวัดหนองบัวลำภูนะครับเพราะว่า
อ๋อ10 กว่าตัวเนาะ
ท่านนายก
ครับ ครับขอบคุณครับ ตัวบักใหญ่ครับ ลำตัวใหญ่หนาเบื้องหลังครับพี่น้อง ครับเบื้องเขา เขาใหญ่ ครับพี่น้องเบื้องเขาเพิ่นนะครับ เขาใหญ่เขาหนาครับ ครับ เบื้องขาเพิ่นนะครับพี่น้องเล็บแข้งเล็บขา ใหญ่หนาดีครับ ครับเบิ่ง สวยนะครับพี่น้อง เบิ่งเขาครับ สวยหนางามครับพี่น้อง อันนี้แม่นกล้วยหนองบัวป่ะครับ
ปลากล้วยบ่มันกล้วยหนองบัว
อ๋อปลากล้วยหนองบัวเนาะ ปลากล้วยหนองบัวครับพี่น้อง ครับ
ได้นะคะลองสอบถามดูหรือว่าท่านจะสอบถามยัง
ครับตัวบักย้ายครับพี่น้องปลากล้วยหนองบัวครับ
ส สหรือว่าปศุสัตว์อำเภอ
ไปชมตัวต่อไปครับพี่น้อง
เจ้าหน้าที่ของกรมปศุสัตว์ อีสาน ก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งสำหรับท่านคณะกรรมการตัดสินทั้งสามท่าน
เจ้าของควายเด้อครับ อันนี้แม่นบิ๊กบอสเนาะครับเนาะ
แล้วก็ขอบคุณ
บิ๊กบอสเพิ่นสูงเท่าไหร่ครับนี่
เสียไม่ได้ก็คือพี่น้องท่านผู้ชมที่อยู่รอบเวทีขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับคณะกรรมการจัดงาน
167 เนาะ อ๋อครับ เพิ่นได้จักปีแล้วครับบิ๊กบอส
ค่ะและปรบมือให้ตัวเองค่ะที่ให้ความสนใจ
มีน้ำเชื้อแล้วบ่ครับ มีแล้วเนาะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ เบิ่งหน้าตาครับบิ๊กบอสครับพี่น้อง
ครับขอบคุณท่านฤทัยมากนะครับท่านเป็น
ใหญ่สูงครับ เบิ่ง โอ้งามครับพี่น้องเบิ่งหน้าเพิ่น
เก่งในเรื่องเลี้ยงควาย นอกจากว่าท่าน
หน้าใหญ่
ใน
หน้าคมหน้างามครับเบิ่ง
ส่วนที่รับผิดชอบในด้านราชการแล้ว
หน้าสวยครับพี่น้องเบิ่ง
ท่านบอกว่าการเลี้ยงควายไม่มีอุปสรรคเลยนะครับตอนเช้านำควาย
ลำตัวครับ ลำตัวบิ๊กบอสนะครับ
ออก
เมืองไทยเฮา
ทุ่งตอนเย็นก็มาเกี่ยวหญ้า
ชมพ่อพันธุ์ใหญ่ๆงามๆให้พี่น้องเฮาเบิ่งนะครับ
แม้ท่านจะมีงานประจำท่านก็เลี้ยงได้แล้วก็เลี้ยงได้ดีด้วยนะครับ
มื้อนี้มา ควายงามนะครับพี่น้องประกวดควายงาม
เราเจอกันมา10 กว่าปีแล้ว
อยู่บ้านนาคำไฮตำบลนาคำไฮครับพี่น้อง
ก็ไปให้กำลังใจนำควายเข้าประกวด
อำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวครับเบิ่งแข้งขาใหญ่ดี
ทุกสนามนะครับถือว่าท่านเป็นบุคคลสำคัญ
ครับ เฮามาหลายตัวอยู่บ่ครับมื้อนี้
แล้วก็เป็น
อ๋อครับ
คนหนึ่ง
มาโชว์ตัวเดียวเนาะ
ที่เป็นกรรมการบริหารของสมาคมสมาพันธ์ควาย
ครับบิ๊กบอสเดี๋ยวนี้เฮาไปอยู่ไสแล้วครับ
ครับท่านก็เป็นชาวหนองบัวลำพู
อ๋อไปศรีสะเกษแล้วบ่ครับ
ท่านก็จะส่งเสริมพี่น้องชาวหนองบัวลำพูให้
อยู่บ้านเผือเฮาย้ายไปแล้วเนาะ ครับ
แล้วว่าผมอยากจัดประกวดควาย
ยางผ้าชมแบบควายงามๆครับพี่น้อง
ผมว่าเอาจัดก็จัดด้วยครับนายก11 มือครับเตรียมงานนี่ครับ
เพิ่นนอนครับพี่น้อง
มีเวลาแค่11 มือนะครับ
เจ้ายิ่งใหญ่ครับ
แต่ก็ได้เงินสนับสนุนจากพี่น้องในวงการควายเราเยอะนะครับจนถึง
ยิ่งใหญ่ครับพี่น้องเพิ่นนอนมื้อนี้เพิ่นฮ้อนครับพี่น้อง เพิ่นฮ้อน
200,000นะครับ เงินสนับสนุนนะครับเราก็จัดให้เต็มที่นะครับในเมื่อพี่น้องเราอุดหนุนมานะครับเงินทุกบาทเรามาอุดหนุนให้พี่น้องคืนนะครับ
มาชมเบิ่ง ไข่มุกขาวไข่มุกขาวเนาะ
ยกขาวเอ้ย
ทำให้พี่น้องก
ไข่มุกขาวครับผม
กาสีให้ดีที่สุดนะครับพี่น้องใน
ไข่มุกขาวครับพี่น้อง
ไข่มุกขาว
งานนี้นะครับ
สูงหลายปานใดครับนี่
ครับผมก็แปลกใจเหมือน
165ครับ
อ๋อ 165 อายุเพิ่นได้จักปีแล้วครับ
กัน ท่านทำไมไปเจอกันที่สุรินทร์ก็ไม่เห็น
ประมาณ3 ปีครับ
3 ปีแล้วเนาะ
พูด
แม่นครับ
แต่
3 ปี
มาถึงที่อุทัยธานีก็ไม่เห็น
มีน้ำเชื้อแล้วบ่ครับ
มีน้ำเชื่ออยู่ครับผม
พูด อยู่ไม่กี่วันก็
ครับอ๋อมีน้ำเชื้อเนาะ
ไลน์ไปบอกผมว่าให้มาช่วยพูดในงานนี้ให้หน่อย
ครับ มาแต่ทางใดครับ
ครับ
เป็นไปได้เลยนี่
อยู่ หนองบัวนี่แหละครับผมบ้าน
อยู่ดีๆท่านนายกบอกว่าผมจะจัดงานประกวดควายครับคุณลุง
ตำบลบ้านขามครับบ้านโนนคูนครับคอกควายบ้านโนนคูนครับผม
ครับผม
อ๋อ
ผมมันก็คนชอบควายอยู่แล้ว
ของน้าไหมครับผม
ครับ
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 เคยไปแต่จังหวัด
เราควายเผือกครับผม
อ๋อเราค่อยเผือกเนาะ
อื่นนะครับ
ตอนนี้
วันนี้ได้เห็นจังหวัดตัวเองมีงานขึ้นมานะ
เราควายเผือกของหนองบัวลำพูครับ
ฟาร์มเฮาอยู่หม้องใดก็
ครับดีใจครับ
ท่านนะครับหนองบัวลำพูมีควายไปอย่างที่
จะอยู่บ้านโนนคูนครับผม
อยู่ในเขต
ท่าน
อยู่
หนองบัวเฮาบ่
แมนครับอยู่บ้านโนนคูนตำบลบ้านขามครับอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพู
พูดเมื่อกี้ว่า ว่างเว้นไปนาน
ใช่ครับ
ครับผม
อ๋อครับเดี๋ยวไปเล่นน้ำเนาะ
แต่ว่าในสนามประกวดที่อื่น
ได้ครับยินดีครับผม
หนองบัวลำพูนำควายเข้าไป
ครับ
มีเจ้าไข่มุกนี่แหละครับผมแล้วก็เจ้า
ร่วมตลอด ไว้ตั้งแต่
3 ปีที่แล้วคุณลุง
วันเจริญครับ
ครับล
ลูกเก้าเจริญครับผม
3 ปีที่แล้วหนองบัวลำพูรวมตัวกันว่าจะจัด
ูกเก้าเจริญตัวนี้มันได้เข้าประกวด
อายุ 17 เดือน
ผมไปทำสายสะพายทำถ้วยรางวัล
ได้เข้าประกวดบ่ครับนี่
บ่ได้เขาประกวดมาโชว์
เสร็จหมดครับ
ทำไว้แล้ว
อย่างเดียวครับผม
อ๋อมาชั่วเนาะ
หมดไป 60,000 กว่าบาท
โชว์อย่างเดียว
อายุ 17 เดือน
ครับ
ไม่ได้จัดครับ
17 เดือน
อ๋อครับเบิ่ง
ครับโอ้
ไม่ได้จัดแล้วก็ทำฟรีทุกวันนี้สายสะพายยังกองอยู่ที่
ใหญ่งามครับ สูง
เป็นลูก
บ้านผม
ยังเก็บ
เก้าเจริญครับ
นะครับ
อยู่
เป็น
ลูกเก้า
ใครอยากได้เชิญเลยนะครับ
น้อง ซ้ายของยกขาว
โอ้
อ๋อครับ
แหมถ้าเป็น
ตัวนี้ยังทำบ่ได้ครับผม
ใน
ไส้ของยกขาว
กระดาษเขียน
ไม่ต้องประกวดนะครับเราสายสะพายได้เลย
ใหญ่ครับพี่น้องครับ ครับขอบคุณครับ
ทำเสร็จนะครับตาสังนะครับมือน้ำขั้นเทพของเมืองไทยนะครับจูงควายแคะจะไปอาบน้ำนะครับพี่น้อง
เบิ่งครับเขาคุ้ย งามครับ
อ๋อ
ดูนะครับ ควายแคะตัวนี้จะเป็นตัวที่จะมาเปิดงานพรุ่งนี้นะครับ
กันตัวนี้แม่นนั่นลูกพ่อใดครับ
ฮะ
ผมจะให้คลานเข้ามาหาผู้ว่าแล้วก็คุกเข่า
ลูกพ่อใด
เป็นสายกลมครับ
สวัสดีผู้ว่าแล้วก็คลานออกไป
สายกลม
ครับผสมเทียมตั้งแต่14 ปีที่แล้ว
นะครับควายแคะตัวนี้พี่น้องคอยชมนะครับ
เพิ่นได้ยักปีก่อน
14ครับ
14 ปีเนาะเขาเอียงครับนี่
เขาบ่าวคาราบาวครับหรือ
นี่แหละครับตาสังตัวจริงเสียงจริงนะครับมือน้ำระดับประเทศนะครับคนนี้
ไทยก็เรียกเขาเล่
ครับอ๋อ
ปั้นควายเข้าแกรนด์แชมป์มา
ค่อยเขาเล่ครับ
อยู่ในคอเขามีตัวเดียวนี่บ่ครับ
แล้วถ้วยพระราชทานมาแล้วเยอะแยะมากมายนะครับ
มีตัวเดียวครับ
เป็นเขาแบบนี้มันบ่
ก็คือคนคนนี้นะครับ
ครับผม
อ๋อครับ
โอ้เยี่ยมจริงๆครับ
เบิ่ง
มาเอาเฟี้ยงนี่ครับบ่เป็นธรรมดานี่ครับท่านนายก
ค่อยแบบค่อยตอนแล้วครับค่อยแบบนี้
ฮะ
ค่อยแบบนี้ค่อยตอนแล้ว
เอาล้อมาใส่เอาเฟี้ยงนะครับนะ
ตอนแล้ว
ตอนแล้วก็ยังบุญเลิศนะก็ตอนเนื่อง
เพราะว่าไอ้กายเลี้ยง
อ๋อครับ
พวกบุญเลิศพวกใหญ่เชียงยืนนะคล้ายๆกัน
ควาย เจ้าของคอกก็เหมือนเจ้าของค่ายมวยนะครับ
มันก็เลยออกเขา
อ๋อครับ
แล้วก็มือน้ำก็คือคนที่ดูแล
ห้วยตอนแล้วครับพี่น้องเบิ่งเขาเพิ่น
นักมวย
สงสัยเราต้องหาฟางอีกแล้วครับท่านนายก
นอนครับ
ครับผม
พายางชม ควาย ครับที่เอาเขามา
ครับ
ให้พ่อแม่พี่น้องเขารับชมกันนะครับเขาประกวดแน่บ่เขาประกวดแน่ครับพี่น้อง
วันนี้หัวเรี่ยวหัวแรงนะครับหัวเรี่ยวหัวแรงคุณลุง
เป็นตัวนี้เป็น
หัวเรี่ยวหัวแรงที่จะทำงานวันนี้เกิดขึ้นมา
ควาย เพศเมียครับพี่น้องควายเพศเมีย
มีก็พี่น้องชาวหนองบัวนะครับให้ความ
สวยครับงามครับ
ครับผม
ร่วมมือกันทุกคนนะครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเสี่ยต่อนะครับหมอโอ
ชาลีฉายฟาร์มควายไทย
สทเอ
ครับผม
เสี่ยอุ่นนะครับน้องเอี่ยวนะครับท่านประธานยง
ก็
นะครับพี่นิวนะครับทุกคนร่วมแรงร่วมใจกันจัดงานครั้งนี้ขึ้นมานะครับ
พูดมา
และที่สุดนะครับที่มีงานนี้ขึ้นมาได้ก็คือท่านนายกสุวัสดิ์แล้วก็คณะผู้บริหารสมาชิกพนักงานนะครับตั้งแต่ท่านปลัดลงมาจนถึงพนักงานทุกคนพนักงานทุกคน3
ครับพี่น้อง มีแต่แม่งามๆใหญ่ๆครับ
วันที่แล้วไม่มีเวลาพักกินข้าวเลยครับคุณลุง
กล้วย แม่พันธุ์งามๆครับพี่น้อง
เตรียมงานนะครับก็ขอขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่ช่วยแรงช่วย
ทีมงานลูกอ่อน สวยๆครับ
ร่วมแรงร่วมใจกันทุกคนนะครับ
เบิ่งแม่พันธุ์ใหญ่ๆ ครับ
งานนี้เกิดขึ้นได้เพราะพวกท่านจริงๆนะครับพี่น้องเรามีวันนี้เพราะพวกท่านนะครับ
มาครับ แม่พันธุ์บักง่ายครับพี่น้อง ครับเบิ่งแม่พันธุ์ตัวนี้ครับพี่น้อง
พอมาเห็นตอนเสร็จแล้วก็ดูง่ายนะ
ครับ
ท่านการจัดเวทีประดับการกางเต็นท์
ครับมาชม
ทั้งหลายการจับข้อการจับที่วัดความสูงเครื่องเสียงอะไรต่างๆไม่ใช่ของง่ายเลยครับผม
พอพันธุ์อีกตัวหนึ่งครับพี่น้อง พอพันธุ์ทองคำครับพี่น้อง สูงใหญ่ครับ ครับมาชมสำหรับพอพันธุ์อีกตัวหนึ่งนะครับ พอพันธุ์
พี่น้องครับต่อไปพี่น้องอย่ากระดิกไปไหนนะครับอย่าลุกนะครับ
เป็นหนึ่งนะครับพอพันธุ์บัวขาว แม่
ลุกเสียที่นั่งแน่นอนครับต่อไป
สีเงินนะครับพี่น้อง
เพราะว่าควายทุกตัวที่จะเดินเข้าสนามนะครับไม่ต่ำกว่า3
สายเพชรอุดร
ล้านทุกตัวนะครับ
โอ้ใหญ่งามครับพี่น้อง
มีแต่ 3ล้านขึ้นนะครับรอบต่อไปเราจะโชว์พ่อพันธุ์นะครับ
ครับ
พ่อพันธุ์ที่เป็นเบอร์ต้นๆของเมืองไทยเลยนะครับ
ใหญ่ครับพี่น้อง แข้งขา
แล้วน้ำเชื้อนะครับที่พ่อแม่พี่น้องอยากจะได้เห็นตัวไหนแล้วอยากจะได้น้ำเชื้อ
ขาใหญ่ดีครับพี่น้อง
เชิญที่เต็นท์เสี่ยเก๋ข้างหน้านี้เลยนะครับแกมาทำโรงทานให้ที่นี่นะครับพี่น้อง ใครอยากได้น้ำเชื้อไปเลยครับมีทุกตัวครับ